ปลุกพลังสายเลือดจักรพรรดิอสูรกายปีศาจแห่งการทำลายล้าง ตอนที่ 78 79 เรื่องนี้พระเอกตึงๆ รวมตอน 10 ชั่วโมงอยู่ใต้คลิปนะขอรับ เมืองซีเฉิง พี่หลิวครับ ตรงนั้นมีเครื่องบินตกจากการถูกโจมตีของพวกไอสัตว์ประหลาดนั่น พวกเราไปดูกันเถอะครับ เสี่ยวจางใจเย็นไว้ก่อน ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดที่ทำลายเครื่องบิน มันอาจจะอยู่ใกล้ๆอยู่ก็ได้ พี่หลิว พี่นั่นเป็นถึงมหาปรมาจารย์นักสู้ ที่แห่งนี้เป็นเพียงแค่พื้นที่รอบนอกของเขตซีเฉิงเท่านั้น ไม่มีทางหรอกนะที่พวกสัตว์สนพวกนี้จะสามารถต่อกรกับคุณได้นะ ใช่แล้วล่ะครับพี่หลิว ผมคิดว่าสิ่งที่เสี่ยวจางพูดมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วล่ะครับ ด้วยความแข็งแกร่งของพวกเราในตอนนี้ ถ้าหากว่าพวกเราไม่กล้าบุกเข้าไปในเขตชานเมืองของซีเฉิง พวกเราก็อย่าได้คิดไปเลย ว่าจะมุ่งหน้าไปยังใจกลางเมืองของซีเฉิงกันนะที่นั่นมีสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งมากกว่านี้เยอะแยะเลยนะครับ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ แต่ก็จำเอาไว้ด้วยนะ จงระวังตัวให้มากที่สุดด้วย เอ๊ะ นั่นมัน สัตว์อสูรทั้งหมดที่ถูกดึงดูดมามากมาย แต่ว่ากลับถูกเขาเพียงแค่คนเดียวจัดการหมดเลยงั้นเหรอ ผู้ชายคนนี้เขาเป็นนักสู้ที่มีจิตวิปริตที่แอบเข้ามาในช่วงที่เกิดความวุ่นวายหรือเปล่านะ ใครกัน มีเหยื่อมาเพิ่มอีกแล้ว <laughs> น้อยไอ้เจ้าบ้านี่ ทักษะวิชายุทธดาบวายุฟาด เอ๊ะ ความรู้สึกนี้ มันเหมือนกับว่าฉันได้ฟาดลงไปในโคลนเหนียวๆเลยฮะ อึกแย่แล้วแย่แล้ว ดึงดาบไม่ออก อ้อ อ้อ ไม่นะเสียวจางเสียวจาง ถูกกินแล้ว น้อย ไอ้สารเลวเอ้ย ทักษะวิชายุทธ ดาบวายุฟาด อะไรนะ ถ้าการโจมตีที่นักสู้คนนี้เพิ่งใช้ไป นี่มันเหมือนกับของเสี่ยวจานทุกประการเลยนี่นา มันทำแบบนี้ได้ยังไงกัน พี่เหลียว เอ๊ะ เสียงนี่ เสี่ยวจางงั้นเหรอ เสี่ยวจาง นี่นายยังไม่ตาย พี่เหลียว พี่เหลียว ช่วยด้วย ช่วยด้วย พี่เหลียว ผมเจ็บปวดเหลือเกินทรมานเหลือเกิน พี่เหลียว ช่วยด้วย เจ็บ เจ็บมากๆ เจ็บ อยากไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว ผมจะตายแล้วพี่ ช่วยด้วย นี่ พวกนาย ทุกคน ทุกคนถูกกินแล้วงั้นเหรอ <laughs> อ้า อ้า เอาเถอะ ถึงแม้ว่าคนพวกนี้จะแก่ไปนิด แต่ถึงแบบนั้นก็ถือว่าแข็งแกร่งใช้ได้ ความรู้สึกนี้ ฉันสัมผัสได้ ว่ายินทองคำมันอยู่อีกฟากหนึ่งของเขตซีเฉิง ในขณะที่ฉันกำลังมุ่งหน้าไปที่แห่งนั้น ฉันจะแกล้งทำตัวเป็นมิตร ทำตัวอ่อนแอ และแทรกซึมเข้าไปในทีมนักสู้คนอื่นๆ หลังจากที่พวกมันเริ่มไว้ใจฉันและไม่คิดจะระวังตัวกับฉัน ฉันก็จะเริ่มกินพวกมันทีละคนทีละคน ฉันเลยอยากจะเห็นจริงๆ ว่าท่าทางของพวกมันจะเป็นยังไง <laughs> แค่คิดก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้ว ในสนามรบนี่ ฉันยังสัมผัสได้ถึงสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งอีกมากมายอยู่ด้วย ความแข็งแกร่งพวกนั้นน่าจะเป็นนักสู้ระดับปรมาจารย์ยุทธและก็สัตว์ประหลาดระดับโอเวอร์ลอร์ดสินะ ถ้าหากว่าฉันสามารถกลืนกินยินที่แข็งแกร่งระดับนั้นได้ จะมีใครหน้าไหนบนโลกใบนี้ ที่มาทำกับฉันเหมือนกับสุนัขล่าเนื้ออีกกันล่ะ ฉันจะถอดพันธนาการพวกนั้นออกไป แล้วกลายเป็นปีศาจที่แท้จริงให้ได้ <laughs> อีกด้านหนึ่งในเมืองซีเฉิง หัวหน้า สัตว์อสูรที่แข็งแกร่งระดับผู้นำ ตอนนี้มันพุ่งไปที่ด้านหลังแล้วครับ ใจเย็น ตั้งสติไว้ อย่าเพิ่งตื่นตระหนก เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคลื่นสัตว์ร้ายที่ไม่มีที่สิ้นสุดราวกับคลื่นสึนามิ กระบอกไฟที่ส่องแสงสว่างที่มนุษยชาติภาคภูมิใจ อาจจะเป็นเพียงแค่แสงเทียนในคลื่นสึนามิเท่านั้น มันอาจจะมอดดับลงได้ทุกเมื่อ เฉินเทียนอี้ อาจารย์ของมหาวิทยาลัยหัวโต และเป็นหัวหน้าทีมดาบทะลวงในแผนการฟื้นฟูต้าเซี่ยเขตซีเฉิง มีเพียงแค่การพึ่งพาผู้ฝึกยุทธที่ยืดหยุ่นคล่องแคล่วและทรงพลังของแต่ละบุคคลเพื่อสังหารสัตว์ร้ายที่แข็งแกร่งระดับสูงในคลื่นกระแสสัตว์ร้ายเท่านั้น จึงจะสามารถทำให้คลื่นกระแสสัตว์ร้ายพวกนี้แตกกระจายและสลายออกไป และเมื่อถึงตอนนั้นสัตว์ร้ายที่อยู่ในระดับเจ้าเหนือหัวมันก็จะปรากฏตัวออกมา พวกเราหน่วยบุกทะลวงทั้ง5คนจากหัวโต พวกเรามีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการหน้าที่อันหนักอึ้งอันนี้ ว่าแต่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันค่อนข้างเงียบเกินไปหรือเปล่า ไต้ชีหมิง ประธานสหพันธ์นักศึกษามหาวิทยาลัยหัวโต สมาชิกหน่วยบุกทะลวง อาจารย์ครับ ไม่มีอะไรผิดปกติกับเส้นทางที่พวกเราจะไป เส้นทางนี้มันคือเส้นทางที่หน่วยสอดแนมแนวหน้าของพวกสมาคมมังกรฟีนิกซ์ได้สำรวจเอาไว้เพื่อนำทางไปสู่ที่ซ่อนตัวของอสูรสัตว์ร้ายที่อยู่ในขั้น Overlord มันคือเส้นทางที่ดีที่สุดแล้วครับ ยิ่งระดับการฝึกฝนของนายแข็งแกร่งขึ้น หรือว่าวิทยุทธ์ของนายสูงขึ้นเท่าไหร่ พลังการมองเห็นทางจิตวิญญาณของนายมันก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเท่านั้น มันสามารถแข็งแกร่งและทรงพลังมาก จนสามารถมองเห็นฉากการตายของตัวเองในความฝันได้เลยล่ะ ดังนั้นชิมิง นายจะต้องเชื่อสัญชาตญาณและจิตสัมผัสของตัวเองในฐานะนักสู้ ตรงนี้มันมีอะไรแปลกๆ เอาล่ะ ทุกคนหยุดก่อน ฉันจะใช้จิตสัมผัสของฉันสัมผัสดูหน่อยสิ จงตื่นตัวเอาไว้ เตรียมตัวป้องกันให้ดี ทราบแล้วครับ อาจารย์ ความรู้สึกนี้มัน มาแล้ว โอ้ ไอ้พวกมนุษย์เอ๋ย ข้าอุตส่าห์เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่เอาไว้ให้พวกเจ้าเรียบร้อยแล้ว ทำไมพวกเจ้าถึงได้หยุดกันล่ะ เอาละทุกคน ยืนยันเป้าหมาย เจ้าแมลงด้วงทองคำแห่งเมืองซีเฉิง มันคือระดับ Overlord แห่งเมืองซีเฉิง เตรียมพร้อม เตรียมตัวต่อสู้ เขตสงครามซีเฉิง วิชายุทธระดับตี้ชา หอกมังกรสายฟ้า ฮะ <laughs> เจ้าเป็นเพียงแค่มนุษย์อ่อนแอและโง่เขลายิ่งนัก คิดจะทำร้ายข้าด้วยเคล็ดวิชาเล็กๆน้อยๆแบบนี้อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวข้าจะแสดงให้เจ้าได้เห็นเอง ว่าพลังที่แท้จริงมันเป็นยังไง ย่า เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ทักษะลับรับตี้ชา เทคนิคลับ ฝ่ามือหยดน้ำเจาะหินผา อึกเออ ไอ้พวกมนุษย์เจ้าเล่ห์ พวกเจ้าคงได้ศึกษานิสัยของข้า วิธีการต่อสู้ของข้า และคิดค้นกลยุทธ์นี้ขึ้นมาสินะ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะจัดการกับไอ้แกนี่ก่อนก็แล้วกัน ท่านผู้อาวุโสมู่ถอยไปก่อน ย่า เฉียนเฉียนเอาเลย เอิมเข้าใจแล้ว ผนึกตราประทับยินยาง นี่มันคือทักษะวิชายุทธแบบไหนกัน ถึงได้สามารถผนึกการเคลื่อนไหวของข้าได้แบบนี้ เอ๊ะ นี่มัน หรือว่า นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ไอ้พวกมนุษย์เรียกกันว่าเขตแดนอย่างนั้นหรือ มหาเทพสายฟ้าก้าวสวรรค์ ฮะ การโจมตีพวกนี้ โอ้ ระบบการฝึกฝนของพวกมนุษย์ของพวกแก มันก็มีข้อดีเหมือนกันนะเนี่ย บางทีสิ่งที่องค์จักรพรรดิพูดอาจจะเป็นเรื่องถูก ถึงเวลาที่พวกข้าจะต้องเรียนรู้บ้างแล้ว จ้า เป็นยังไงบ้าง สามารถจัดการกับระดับ Overlord ได้แล้วหรือยัง ไม่ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ แค่พวกเราสามารถทำให้มันบาดเจ็บสาหัสได้ แค่นั้นก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายของพวกเราแล้ว ไอ้เจ้าพวกมนุษย์เอ๋ย พวกเจ้าถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว ถ้าหากว่าเป็นเพียงแค่ระดับ Overlord ธรรมดาธรรมดา พวกมันคงจะไม่สามารถต้านทานการโจมตีนั้นได้แน่ๆ แต่น่าเสียดาย ระดับ Overlord มันก็มีความเก่งกาจที่ต่างกันเหมือนกัน มันก็มีระยะห่างเหมือนกันอีกด้วย และข้าคนนี้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งกว่าระดับ Overlord ธรรมดาธรรมดาทั่วไปมาก เอ๊ะ อะไรกัน นี่มันสามารถเปลี่ยนร่างได้อีกงั้นเหรอ ร่างเจ้าแมลงเขาทอง สถานะหลอกคราบครั้งที่สอง <laughs> เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ขอจัดการไอ้ตาแก่เจ้าปัญหาคนนี้ก่อนก็แล้วกัน
ผู้อาวุโสมู่
ผู้อาวุโสมู่ระวัง
ระวัง
ไอ้เจ้าบ้านี่แข็งแกร่ง รวดเร็ว รวดเร็วมาก น้อยไอ้สารเลวเว้ย ออกมังกรสายฟ้า อุกอ้ว โอ้โห ไอ้เจ้าสัตว์เดรัจฉานถอยไปไกลๆซะ อึก อึก ฮะฮ่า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  แม้ว่าพวกแกทุกคนจะร่วมมือกันและพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็เถอะ แต่ว่าด้วยความแข็งแกร่งของพวกแกไม่สามารถจัดการกับฉันในฐานะ Overlord ได้ และพวกเจ้าจะมีความสามารถ มีปัญญาที่จะไปจัดการกับระดับ Overlord ตนอื่นๆในซีเฉินได้อย่างไรกัน ฮะ อะไรนะ หรือว่า ในซีเฉิง จะมีระดับ Overlord อยู่อีกอย่างนั้นเหรอ?